หนึ่งหมู่แปดหมู่สี่ ช่วยสมศักดิ์กันติมูลท่านอาจารย์ใหญ่ ช่วงนี้งานนัก อาจารย์ใหญ่เฮา เอ้าแห่เข้าไปเลยครับแห่เข้าไปเลย คุณหลวงยงยุทธครับเรียนเชิญเลยครับเนอะนั่งก่อนกินน้ำเย็นๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านกำนันยุทธนาคาแสงท่านกำนันตำบลนอนกลางมาแล้วดีเจกล้องว่าหมู่ห้ายังมาเตี่ย อยู่ขวาหน้าบ้านท่านอยู่ ก็เรียนเชิญเนอะขนมเส้นนะครับแม่บ้านของหมู่สิบเปิ้ลจัดดูแลต้อนรับนะครับเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเท่า ในตำบลนอนกลางเฮาทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านเฮาเนาะ เป็นการสร้างความสามัคคีพี่น้องตึงสายเหนือสายใต้นะครับวันนี้เราจะเป็น วันนี้เรามีทีมงานนักร้องหญิงทั้งหมดสามท่านนะครับ นี่ก็เป็น
สังฆังอภิปูชยาพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าโดยเครื่องสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวาย